มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดถึง ขอความอยู่ดีมีสุข กัดตัวเย็นใจ ตัวแตกอ่องเย็นในธรรมะของพระพุทธเจ้า จงบังเกิดขึ้นแก่พ่อแม่ศรัทธา ที่ได้มาในวันศีลวันนี้ทุกท่านอันนี้ก็เป็นวันศีลของ พ่อยคณะของออกอุลาเพเมียกนาง เหมยน้อยเนาะ พร้อมโดยคณะทั้งสิ้นในตกหัวศีล วันมื้อนี้ก็เป็นวัน เป็นห้องว่าวันปักขศีลเนาะพ่อแม่ศรัทธา ปักขศีลนั้นเป็นห้องเป็นวัน8ค่ำ นะถ้าว่าเป็นอุโปสถศีลนั้นเป็นวัน15ค่ำ เพราะว่าเจ้าข้าทั้งหลาย ไล่ ยกตัวยกคิง เอาตัวเอาใจได้มาวัดมาวา ได้มากระทำความดีเนาะพ่อแม่ศรัทธา ความดีนั้นเป็นสิ่งที่ เฮาเจ้าข้าทั้งหลาย โลแล้วก็หวังเอานะพอเรามีความดีจะมีความสุขนะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายเพราะฉะนั้น เราจังได้ถามตัวเก่านะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย อย่างถามตัวเก่าเนาะ ว่าเรานี่เกิดมาเปิดทั้งหลาย เราเกิดมาเปิดทั้งหลายพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย เกิดมา เปิดเรา นะอยู่ในโลกนี้ แล้วก็ได้จากไปตายไปไปหรือว่าเอ๊ะที่อย่างไรคนเราเกิดมาละ นะพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลาย นะ เพราะฉะนั้นใน ธรรมะในวันนี้ก็ได้มาอูจากับพ่อแม่ศรัทธาว่าเขาเกิดมาเปิดตั้งหลายนะพ่อแม่ศรัทธาเนาะมันก็ว่าเกิดมาในไส้กรรม เขามีกรรม เขาติไรมาไส้กรรมเกิดมาเนี่ย มันก็ว่าเกิดมานี้เนี่ยเขาติไรมาสร้างบารมี เกิดมาเปิดตาสร้างบารมี ตาที่ไรถึง นะสุขสามภาการ มันก็เกิดมานี่ อ้าว ၼႆႉ เกิดมาเป็นธรรมดา เป็นคนมีชื่อมีเสียงนะ เกิดมาเนาะ มันก็มีที่หมายปลายทาง มันก็เกิดมาว่า เฮานี่บ่มีเงินมีคำนะ เกิดมานี่บ่มีเงินมีคำ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คนเฮาในโลกนี้ พ่อแม่ศรัทธากล่าวเขาเนาะ เขาเกิดมาเพื่อสังเกตนะ ธรรมะตราตี้ได้ยกว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์เฮานี่เนี่ย เป็นไปจอมกรรมนะ กรรมะนะ จอมกรรมะ กรรมะเนี่ย คนเฮาเกิดมาก็ กู่ก้อเนี่ย ใคร่อยู่ดีมีสุข ใคร่มีเงินมีคำนะ กู่ก้อนะ มีใครเนาะ ใคร่นะ ได้มีชื่อมีเสียง ได้มียาทู อันสูงอันใหญ่ กู่ก้อ แล้วก็ใคร่มีความสุขเหมือนกันกู่ก้อ ใคร่พ้นจากความทุกข์เหมือนกันกู่ก้อ อันนี้เนี่ย มันเป็นความปรารถนาเนาะ ความสุดต้องของคนเฮาที่เกิดมา ก็นี่ เฮาเกิดมา เฮาสุดต้องเหมือนกันยาวเนี่ย เฮาซ้ำโหลไลให้จื้อลานะ เฮาโหลไลจื้อนะ กองทอภวะ นั่นน่ะเนาะ นะ กองทอภวะ กัมมะมะขี้นะ สติมะเปี้ยวนะ นิพพานเย้าไหนกานะ ก็หมายความว่าคนเฮาเกิดมาแน่เนี่ย ถ้าว่าเฮาเฮ็ดตัวเฮาดีเนาะ กองทอภวะ ภวะคนเฮาเนี่ย คนดีนะ ถ้าว่ามีอันดีแล้ว อันพอกันไม่เอา กรรมะเนี่ย กรรมอันตาที่ให้ ตาที่มาเตือเฮาก็มี เฮ็ดอย่างไรมีรายหลาย เขามีสติเนาะ มีสติ มีกุศลความดี ตามสอนตัวสอนใจเฮา แล้วก็เขาก็ตีได้ถึงที่ฮอดหมายปลายทาง ความสุข อันว่านั้น ความพ้นทุกข์มันก็ตีเกิดขึ้นได้ ก็ในถามมาตัวยาวเนี่ย เฮาตีได้ไว้ใจจื้อลา มันมีอยู่สี่เมียวอะนะ หนึ่ง ตีได้ฮู้ สอง ตีได้ฮักษา สาม นะ ตีได้สร้าง สี่มา ตีได้วาง มีสี่เมียวนะ ตีได้ฮู้อย่างเกิดมาเนี่ย อ๋อ ตีได้ฮู้ ฮู้จื้อลาเนี่ย ฮู้ว่า อันไหนมันดีเฮ็ด อันไหนมันดีเฮ็ด อันไหนเป็นกุศล อันไหนเป็นกุศล เฮาตีได้ฮู้ เหมือนเฮาหาเจ้าข้าทั้งหลายเนี่ย เป็นพ่อแม่ศรัทธา ปปกาก็ดี อาจารย์ก็ดี ได้เข้ามาวัดเนี่ย เฮาฮู้ว่า เหมือนว่ามันกินไปนามาเนี่ย เฮาว่าตีได้สืบใต้ตา นี่เป็นสิ่งที่เฮายาวเนี่ย เฮาตีได้ฮู้ว่า เฮาตีได้เฮ็ดจื้อหือ เพราะว่าเขายามเมื่อเดียวเนี่ย เปิ้นก็ว่า ห้ามจุห้ามตุมกัน คนทั้งหลาย ก้วยกาว่า ถามมาตัวในตองกี้นี่ก็ มันก็ยังมีคนจับเตินนะเนาะ ยังมีคนเป็นพยาเติน ถ้าเฮามาตัวยาวเนี่ยก็ หมายความว่า เขาฮู้ว่า อ๋อ เขามันดีเฮ็ดอะไรอยู่ เปิ้นตาอย่างละเนี่ย ตอนตาสังฆาในเนี่ย เมื่ออันเป็นโยกาใหม่ๆเนี่ยเนาะ โควิด-19 เนี่ย สังฆาเนี่ยได้มาจู้ตุ่มกันเนี่ย ได้มาสุดมังคลาก็ดี สุดธรรมก็ดี ถึงเสียงเนี่ย ตาจะเป็นกันเนาะ ป้องกันนั่นน่ะเนาะ protect นะ เป็นการให้กังอันตราย เขาอยู่ดีมีสุขนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่แต่ว่าเขาโกว่าเขาเลยโกซับยอกาเนี่ย แค่ก็เขาเฮ็ดเนี่ย ถ้ามันเขาจะมีสั่งมาป้องกันหล่ะ มันก็มี protect จ้า มันมีอันตาที่มาเฮกังนะ ที่มากาอะไร มีเอา เขาก็หลอะไร เฮ็ดว่า อ๋อ นั่นเป็นตั้งดี แต่ว่าเขาเฮ็ดเอาเนี่ย เขาก็เลยมีสตินะ มีสติ อะไรป้องกันเอาเก่า ใส่แมสของเขา ใส่ไว้แต่เส เนี่ยก็เข้ามาเนี่ยก็เขาว่า คนเขาเนี่ยมันจับก็มันตัดดี มันจับก็เหมือนไง แต่ว่ามันจับว่า แต่เป็นคนนอกเมืองมาก็ดี เขากาที่คนหลายก็ดี เขาง่ายเนี่ยจับไป อันนี้ก็คือ ผู้ว่า อ๋อ เป็นตั้งดี เขาจะเลยเฮ็ด เหมือนกุศลพรดี เหมือนปอแมวสนาของเขานั้นเนี่ย ไอ้มามันสิ มันสิบอกผู้ว่า เขาสิได้มา เขาก็ฮู้นะ อันนี้ฮู้โตเจ้าเก่าเขา อันไหนดีเขาก็สิได้เฮ็ดอะ อันไหนห้าก็สิได้วางเนาะ สิได้ไว้ มันกายเอาก็ได้ฮู้เอาเนี่ย เขาหลงฮู้แทงว่า เขาได้เป็นไผเนี่ยนะ อันนี้สำคัญนะ ปอแมวสนา เขาเป็นไผเนี่ย เขาเป็นคนเจื้อคือสังนะ เป็นอยู่ที่แล้ว อยู่เมืองแล้ว นับถือโกก่อยอ่ะ เขาหลงฮู้ทางไหนเนี่ยเนาะ ถ้าว่าฮู้ตัวเก่าว่า เขาเป็นพระเนี่ย เขาก็มั่วที่ปากอะไรเนาะ ท่านดีว่าที่หมายปลายทางนะ ชีวิตของเขาเนี่ยเกิดมาหาเขาฮู้ได้ แต่ว่าเขาฮู้ว่า โอ้ เขาเนี่ยเป็นคนที่แล้ว เป็นเจื้อคือที่ไหน เขาก็อะไรเนาะ ฮู้ตัวเก่า ฮู้ตัวเก่าอย่างที่สองมา เขาอะไรชื่อละเนี่ย เขาอะไรหมอ ฮักษา ฮักษา ฮักษาชื่อละ ตาพิงทุงเฮา ตาคุณความดีเนาะ กุศลพรดี กุศลนั่นตั้งดี บุญเฮาเนี่ยมันจิ่มไปเซ็ง มันจิ่มไหลหาย มันจิ่มไหลตาย เฮาเลยฮักษานะ สมเด็จพระธรรมพระเจ้าวัดหลวงเจียงเย็นเนี่ย เปิ้นได้สอนเฮาไว้ว่านะ ถ้าว่านะ กำอูกำจ๋านะ หรือว่ากำเฮาเนี่ยหายเนี่ยนะ เนาะ หายเอาเนี่ย คนเฮาก็ติดกาย ถ้าคนเฮากายเอาเนี่ย อีกลายเฮาก็ติดหายนะ อีกลายเฮาหายก็เจอจาเฮาก็ติดตายนะ นี่มันก็ติด มันคือติดมียาว เพราะฉะนั้นเนี่ย การฮักษาเนี่ย มาเป็นการฮักษาตั้งดีเนาะ กุศลพรดี เหมือนเฮาหาเจ้าข้าทั้งหลายเนี่ย มากู้วันกู้วัน วันศีลก็ดี อยู่ที่หอที่เฮือนก็ดี ได้ฮักษาน่ะ ฮักษาทั้งหลาย มันมีอปุ่มพุทธุอันหนึ่งอะ มีภิกขุตนหนึ่งนั่น มันเข้ามาบวชในศาสนา โอ้ เข้ามาบวชน้ำน่ะ น่าจะที่ได้เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดอันนั้นก็จับ เฮ็ดอันนั้นก็หมานนะ สังขารนั้นมันมีอุปเต มันมีกฎหมายนำ กำแนงมันก็ว่า ใครซื้อยาวเนี่ยว่ะ อยากใครซื้อ ใครซื้อแกอยู่จอมธรรมวินัยเนี่ยมันหยาบนะ คนเหมือนสถาบัน ตั้งหยาบ หยาบว่าตั้งหยาบ ทำหยาบเลย ถ้าบวชได้เราเหมือนท่านเนาะ <laughs> บอก มาบวชได้เลยตามหยาบเลยนะจังหยาบหยาบมาบวชได้หน่อยนะอันนี้หยาบหนาอันนี้มันใครซึกว่าของอย่างสาระ มันใครซึกยาเป็นนั้นก็กล่าวไปสาพระเป็นเจ้าว่า พระเป็นเจ้าข้าข้าให้อยู่มาไล่ข้าน้องว่ามันอยู่หยาบนะเป็นสังขารในขณะหรอกที่ออกป่าว่าคน12 โมงออกตั้งนอกสถาก็ต้องว่าให้นะเขาว่ากาซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเนาะว่ากาซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ว่าเอาสังขารยังมาสังซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะแต่กาที่ไรก็หยาบกาที่ไรก็หยาบเอ๊ะมันก็อยู่แล้วใครซื้อได้อ่ะในพระราชเจ้าก็ว่าเหมือนที่นั้นเนาะ ยาฮาเนี่ยพี่คู่เอ้ยเนาะถ้าเหมือนที่นั้นเนี่ยทักษาไม่เร็วได้ว่ะถ้าทักษาอะไรเนี่ยก็เข้มอ่ะเนาะทักษาสังขาราทักษาใจอ่ะของอย่างสระ นะรักษาใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลงมาไว้ใจออกของสภาวะลงมารักษาใจเอาภาวะใจเขากู้ว่าไหนมันดีเฮ็ดดีเฮ็ดรักษาใจเขาเนาะไปที่ไปนี่เปิ้นไปว่าไปว่าทางเปิ้นเนี่ยเขาก็เปี่ยวนั่นน่ะนะอยู่มันเปี่ยวรักษาใจเขาอย่าไปมันดีอย่าไปมันยินดีเนาะยินดีก็คือว่าเพราะว่าเปิ้นว่าสุขะนั่นน่ะนะอย่าไปมันยินให้เนาะคือเราอยู่ดีอุปมามันเพราะว่าถ้าหันผุ่งเนี่ยหันผุ่งถ้าดีใจเนี่ยเขาใครแล้วนะผมอย่างสั้นอ่ะดีใจนะใครแล้วก็เนี่ยเขาลองหาวิธีน่ะถ้าเขามีเงินก็ดีได้หาเงินก็เนี่ยถ้าว่าหาเงินได้มาใครอะไรก็เตี้ยมันเกิดโลภะมาแล้วมันเหมือนหลักออกมาไงมันติดพิษศีลกันมันติดเป็นอกุศลไปแล้วนะแต่ถ้าว่าเขาหันเอาต้องเจอเอาก็ได้นะผมเจอ หันเอาก็ใครหันนะใครได้ยินเสียงนะใครพบใครง่ายเนี่ยมันเกิดโทสะขึ้นมาเกิดโทสะขึ้นมายาวเนี่ยมันก็ไม่เกิดมาเขาติกาเหียงมันเกิดเขาก็ติกาคามันเกิดเนาะเขาติกาว่ามันเกิดนั่นแหละมันกลายเป็นอกุศลไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยหักสาวเนี่ยนะหักษาใจเขาหักษาใจเขามันดีอย่าเป๋ได้จมนะเปิ้นว่ากำสมัยก่อนเมื่อว่านะเปิ้นว่าให้อย่าไปขี้เปิ้นว่าดีอย่าไปจมเขาหลบไหว้ใจคือหมันหมันเนาะไหว้ใจมันมันอะไรก่อนมันก็ตีเปี่ยวตีเสื้อน่ะเพราะนะเขาว่าคือเขามีความสุขอ่ะเมื่อเขามีมามีลูกมีผัวมีเมียมีหอมีเฮือนนะมีสิ่งทุ่งเขามีวัดเขาก็คือมีความสุขในสิ่งที่เขามีแล้วก็คืออะไรมีความเสียใจในสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมาเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเป็นตะกาสถาเป็นทางก็ย่ออยู่ที่ไรก็คือมันเสีย คืออะไรมารักษาใจนะครับอันนี้เรื่องที่สองเนาะเรื่องที่สามมันเองอย่างก็คืออะไรหมอสร้าง ให้สร้างสลา นะเพราะว่าถ้าเราอุปมามันก็เพราะว่าเกิดมาเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยมันป้าของมันจ้าเขาหลงหมอทางเขาที่ทางเป็นยาฮานก็หลงหมอทางวัดว่าเป็นต้มเหนียวสร้างหลงหมอทางหอเฮิรนเนี่ยเนาะทางหอเฮิรนคือเขาก็อะไรมีนะมีเงินมีคำแบบคือเขาก็เป้โตนั่นกล่าวว่ายังไงก็มีเงินมีคำคือเขาเป้โตนะทางตัวเก่ามาเป้โตอย่างใกล้เขาหลงหมอไหวกุศลความดีว่าถ้าเขาตายเปล่าลูกเขาถึงหอเฮิรนเนี่ยก็มันจะเอากว่า လုၵ်ႈမေးၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၼေႃႈ၊ ငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇၸွမ်း ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ပိူၼ်ႈသွၼ်ႁႂ်ႈႁဝ်းဝႆႉဝႃႈ မီးယူႇသီႇယၢင်ႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၼႆႉ ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၼိုင်ႈမႃးၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ လူဝ်ႇလႆႈၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇ ၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇႁဝ်း။ ၼီႈၵဝ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸႂ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ပေႃႈမႄႈသႃႇ ၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇ ၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလဵင်ႉပေႃႈလဵင်ႉမႄႈၼေႃႈ၊ လဵင်ႉၽူဝ်လဵင်ႉမေး လဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢၼ် လဵင်ႉၵေႃႉလဵင်ႉသဵဝ်ႇ ၼႆႉပဵၼ်ၼီႈၵဝ်ႇႁဝ်းၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ် မၼ်းမႃးၸွမ်းႁဝ်းလူးၼႃႇ။ ႁဝ်းဝႃႈႁဝ်းၵိူတ်ႇမႃးၼႆႉ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းလဵင်ႉမႃးယႂ်ႇမႃးၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလဵင်ႉၼႃႇ ၼႆႉ။ မၼ်းမီးပေႃႈမႄႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၼေႃႈ။ ၵေႃႈၸႂ်ႉၼီႈၵဝ်ႇ။ သွင်မႃးၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၼီႈမႂ်ႇ။ ႁဵတ်းၼီႈမႂ်ႇၵေႃႈ ထႃႈႁဝ်းမီးလုၵ်ႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလဵင်ႉလုၵ်ႈၼေႃႈ၊ လဵင်ႉလုၵ်ႈ။ ထႃႈႁဝ်းမီးၽူဝ်မီးမေးၵေႃႈ လႆႈလဵင်ႉၽူဝ်လဵင်ႉမေးၼႃႇ။ ထႃႈႁဝ်းမီးသင်ၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးယူႇႁႃႈမဵဝ်းၼႃႇၼႃႇ။ ၼိုင်ႈ ႁဝ်းမီးပေႃႈမႄႈၼေႃႈ လုၵ်ႈၼေႃႈ။ လႄႈသွင်မႃးၼႆႉ ႁဝ်းမီးတႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇ။ သၢမ်မႃးၼႆႉ ႁဝ်းမီးၶူးဢႃႇၸၢၼ်။ သီႇမႃးၼႆႉ ႁဝ်းမီးသင်လႃႇၼႆႉ ႁဝ်းမီးသႃႇသၼႃႇၼေႃႈ။ ႁႃႈမႃးၼႆႉ ႁဝ်းမီးဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႃႇ မီးဝၢၼ်ႈမိူင်း။ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်း ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးသေလႄႈ ႁႃႈမဵဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ လီႁႃႈပိူင်ၼႃႇ။ လီတႃႇပေႃႈမႄႈလုၵ်ႈ လီတႃႇတႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇၼႃႇ ၽူဝ်မေး လီတႃႇတႆးၵေႃႉ ၶူးပႃးဢႃႇၸၢၼ် သင်ႇၶႃႇ ပေႃႈမႄႈသတ်ႉထႃး လီတႃႇၼေႃႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း လီတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်း ၼႆႉ ႁႃႈပိူင်ၼႆႉ တေလႆႈႁဵတ်းၼႃႇ။ ၼႆႉၶိုဝ်းၵၢၼ်သၢင်ႈၼေႃႈ ၵၢၼ်သၢင်ႈၼီႈမႂ်ႇ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်း ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သၢမ်မႃးၼႆႉ ႁဵတ်းႁဵတ်းသင်လႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈဝႆႉတီႈႁဵဝ်ဢႃႈ။ ပႅတ်ႈဝႆႉတီႈႁဵဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇပႅတ်ႈဝႆႉတီႈဢၼ်လွႆဢႃႈ တီႈႁဵဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉလႃႇၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလဵင်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁဝ်းၼႆႉၼေႃႈ တႃႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းၵေႃႈလီ ဢႃႇႁၢၼ်ၵၢၼ်ၵိၼ်ၵေႃႈလီ တႃႇတၢင်းၵိၼ်ၵေႃႈလီ ႁဝ်းတေလႆႈလဵင်ႉ လဵင်ႉႁႂ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ မီးတုၵ်ႉၶၼႆႉၼႃႇ မီးတုၵ်ႉၶ။ ၼႂ်းမဵဝ်းထီႉသၢမ်။ မဵဝ်းထီႉသီႇမၼ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽင်ဝႆႉ လူဝ်ႇၽင်ဝႆႉၶိုဝ်း ၽင်ဝႆႉၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ၽင်ဝႆႉပုၼ်ႈတႃႇဝႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ဢၵျူဝ်းတႃႇဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႃႇ။ ဢၵျူဝ်းတႃႇဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉလႆႈဝႃႈ ၽဝၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၽဝတီႈသုတ်းထၢႆႉဢႃႈ သုတ်းထၢႆႉဢႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလူး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၸိုင် ဢယမၼ်ႇတိမႃႇ ၼတိၸႃႇၼိ ပုၼၽဝင်ႇ ၼႆႉ ၸၢတ်ႈၼႆႉပဵၼ်ၸၢတ်ႈသုတ်းထၢႆႉယဝ်ႉ မီးထႅင်ႈၸၢတ်ႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ တႄႇႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉလႆႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉလႆႈယဝ်ႉ ႁဝ်းတေလႆႈႁဵတ်းသၢမ်ပိူင်ၼႆႉ တီႈဝႃႈ တေလႆႈတႃႇၼၵေႃႈလႆႈႁဵတ်းဝႆႉ။ ထႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းတႃႇၼဝႃႈ ၵိူတ်ႇမႃးထႅင်ႈၸၢတ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတုၵ်ႉၵူၼ်းၽၢၼ်ၼေႃႈ။ တႃႇတေမႃးၶဝ်ႈမႃးဝတ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမီးဝေးလႃးၼႃႇ ၶိင်ႇလႂ်တၢင်းၵႆၼေႃႈ။ ၼေႃႈ သွင်မႃးၼႆႉ သီႇလၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းဝႆႉ။ ထႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းသီႇလၼႆႉ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၼမ်တဵမ်ထူၼ်ႈ တႄႇဝႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ယေႃးၵႃႇၼႆႉၼႃႇ ၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ သင်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ၼႆၼႃႇ။ သီႇလၵေႃႈ တေလႆႈႁၵ်ႉသႃ။ သၢမ်မႃးယဝ်ႉၼႆႉ ၽႃႇဝၼႃႇၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်း။ ထႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးတၢင်းႁူႉ မီးပၺ်ႇၺႃႇယဝ်ႉ တႃႇတေၶဝ်ႈၸႂ်ထမ်ႇမတြႃးၼႆႉ မၼ်းၶဝ်ႈၸႂ်လႆႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉတေလႆႈႁဵတ်းသၢမ်ၼေႃႈ။ ၵေႃႈၶိုဝ်းဢၼ်ၼႆႉတေလႆႈသၢင်ႈ သၢင်ႈယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဝၢင်းဢႃႈ ႁဵတ်းတီႈလႂ်ဝၢင်းဢႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဝၢင်းၸႂ်လႆႈ မေႃဝႆႉၸႂ်လႆႈ ပွႆႇပႅတ်ႈလႆႈ ၼႃႇ ၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢၼ်တီႈႁဝ်းသၢင်ႈမႃးၼႆႉ မႃးပဵၼ်တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ႁိူဝ်းဢႃႈ ၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ မိူၼ်ႁိူဝ်း မိူၼ်ႁိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶီႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉ သုတ်းထၢႆႉမၼ်းယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၸင်ႇတေဢဝ်ၵႂႃႇၸွမ်းႁိူဝ်းၼႆႉ ၸင်ႇၵႂႃႇၸွမ်း ၵေႃႈဢႃႇၸၢၼ်ႇ ဢဝ်ၵႂႃႇၸွမ်းယူႇႁိူဝ်း ႁဝ်းၶီႇႁိူဝ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉ ၵေႃႈဢုပမႃႇမၼ်းၼေႃႈ ႁဝ်းၶီႇႁိူဝ်းၵႂႃႇၼွင်ၼႂ်း ၼွင်ႁူၺ်ႈယႃႈၼႆႉ ဢိၼ်းတီးယႃးၼေႃႈ ၶီႇၵႂႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇထိုင်တီႈၽွင်ၸဝ်ႈဢူးယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေပႅၵ်ႇႁိူဝ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸွမ်း ပႅၵ်ႇဢႃႈ မၼ်းပႅၵ်ႇလႆႈၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ဝႃႈၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီႁဝ်းၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ႁဝ်းဢဝ်ပဵၼ်မိူၼ်ႁိူဝ်းၵႂႃႇ ၶီႇၵႂႃႇ တႄႇဝႃႈထိုင်တီႈမၢႆပၢႆတၢင်းယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈပႅၵ်ႇၵႂႃႇ ဢမ်ႇလႆႈပႅၵ်ႇၵႂႃႇၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းတၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈ ဢဝ် ဢမ်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈလႆႈသဵင်ဝႃႈ ဢလူဝ်း ႁဝ်းဢမ်ႇမီးၸိုဝ်ႈလႃႇ မီးသဵင်ၼႆၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈပႅၵ်ႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပႅၵ်ႇႁိူဝ်းဝႃႈ ထႃႈဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇပႅၵ်ႇႁိူဝ်းၵေႃႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းတၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီယဝ်ႉ ၸႂ်ႁဝ်းသိူဝ်း ၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ ပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ ႁဝ်းဝၢင်းလႆႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၸင်ႇတေထိုင်တီႈမၢႆပၢႆတၢင်းၶွင်ၸီးဝိတ်ႉ ၽဝၵူၼ်းႁဝ်းၼေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၼႆႉ ထႃႈႁဝ်းမီးၵၢၼ်ႁူႉ မီးၵၢၼ်ႁၵ်ႉသႃ မီးၵၢၼ်သၢင်ႈ မီးၵၢၼ်ဝၢင်း သီႇမဵဝ်းၼႆႉ ၼႆႉပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၸင်ႇတေထိုင်ပၢႆမၢႆ တီႈမၢႆပၢႆတၢင်းလႆႈၼႃႇ။ လႄႈတီႈဝႃႈ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပွင်တေႃးၽဝၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၵမ်ႇမမၽိၼႃႇ ဢတိမပျောက် နိဗ္ဗာန်ရောက်နိုင်ပါၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃႁဵတ်းၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမေႃႁူႉၼႃႇ လူဝ်ႇလႆႈမေႃႁၵ်ႉသႃ လူဝ်ႇလႆႈမေႃၼႃႇ မေႃသၢင်ႈ လႄႈၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမေႃယၢင်ႇ မေႃဝၢင်းၼႃႇ။ ထႃႈမေႃဝႆႉၸႂ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ သီႇမဵဝ်းၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ ၽဝဢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ လီလီလီငၢမ်း ႁဝ်းၵေႃႈ တေပျေႃႇတေသိူဝ်း တေသုၵ်းသမ်ႇရၢၼ်းလႆႈၼေႃႈ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ထမ်ႇမတြႃး လႆႈမႃးၽၢၵ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉ ၵိူတ်ႇမႃးယဝ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇသင်လႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇႁႂ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ လႆႈႁူႉၸၵ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ႁူႉၸၵ်းႁၵ်ႉသႃ ဢၼ်လီဢၼ်ငၢမ်း ႁူႉၸၵ်းႁဵတ်း ႁူႉၸၵ်းသၢင်ႈ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ လႄႈၵေႃႈ သုတ်းထၢႆႉယဝ်ႉ ႁူႉၸၵ်းမေႃဝႆႉၸႂ် မေႃဝၢင်း ႁူႉယဝ်ႉ ႁူႉယဝ်ႉ ၼႆၵေႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းၸင်ႇလႆႈယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးၶႂၢမ်းသုၵ်းၼေႃႈ လူၺ်ႈဢမ်းၼၢတ်ႈၶွင် ၶုၼ်ၸဝ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ၽႃႇၵၢင် ၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီတင်းသဵင်ႈၼေႃႈ တီႈပေႃႈမႄႈၽြႃး မၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးႁွပ်ႇလၢပ်ႈၽႄႈမႅဝ်းၼၢင်း မူၺ်ၼွႆႉၼေႃႈ ၽွမ်ႉလူၺ်ႈပေႃႈမႄႈၽြႃး ၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတၢၼ်း လႆႈမႃး ႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ တႃႇၼပႃႇရမီႇ သီႇလပႃႇရမီႇ ၽႃႇဝၼႃႇပႃႇရမီႇ ႁႂ်ႈလႆႈမႃးၵမ်ႉထႅမ် ႁႂ်ႈလႆႈယူႇလီမီးသုၵ်း ယူႇလီ